สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2/1 วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย ในเรื่องอักษรหอนำและอนำยอนะคะ เชิญรับชมค่ะ
คำที่มีออ่างและหอหีบนำ
อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ออ่างนำมีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยากจำเอาไว้มีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยาก อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน หอหีบนำอักษรแปดตัว หญิงหยิบแหวนรู้หอหีบนำอักษรแปดตัวนี้มีเหงื่อไหล อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารู้จักเรื่องคำที่มีอักษรนำ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีอักษรนำพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากคำแรก แหวน หมอ หนาว หมอน คนเก่งลองดูคำต่อไปนี้อีกครั้ง แล้วสังเกตนะครับว่ามีอะไรที่เหมือนกัน แหวน หมอ หนาว หมอน หาเจอกันไหมครับว่ามีอะไรที่เหมือนกัน สิ่งที่คำเหล่านี้เหมือนกันก็คือมีหอหีบเป็นพยัญชนะต้นทุกคำหรือที่เรียกว่าอักษรนำนั่นเองครับ รู้จักกับหอหีบที่เป็นอักษรนำกันแล้ว เรามารู้จักความหมายของคำกันนะครับ แหวน หมายถึง เครื่องประดับสำหรับสวมนิ้ว หมอ หมายถึง ผู้ตรวจรักษาโรค หนาว หมายถึง อาการที่รู้สึกเย็นจัด หมอน หมายถึง เครื่องนอนสำหรับใช้หนุนศีรษะ อักษรนำนอกจากจะเป็นคำที่มีหอหีบเป็นพยัญชนะต้น หรือหอหีบนำแล้ว ยังรวมไปถึงคำที่มีออ่างเป็นพยัญชนะต้น หรือออ่างนำด้วยนะครับ ซึ่งมีอยู่4คำด้วยกัน คือ ยา อยู่ อย่าง อยาก เรามารู้จักความหมายของออ่างนำยอยักษ์กันนะครับ คำว่าอย่า หมายถึงคำประกอบกริยาบอกความ ห้ามหรือไม่ยอมให้กระทำ เช่น อย่าไป อย่าวิ่ง อย่ากิน คำว่า อยู่ หมายถึง พัก อาศัย เช่น เขาย้ายไปอยู่ในบ้าน คำว่าอย่าง หมายถึง วิธี แบบ เช่นนี้ ถืออย่างนี้ อย่าเดินอย่างนั้น คำว่า อยาก หมายถึง ปรารถนา ต้องการ เช่น อยากซื้อเสื้อผ้า เรามาทบทวนเกี่ยวกับอักษรนำกันนะครับ คำที่มีอักษรนำคือคำที่มีหอหีบนำ เช่น หมอ แหวน หนาว หมอน ส่วนคำที่มีออ่างนำนั้นมีอยู่4คำด้วยกัน คือ อย่า อยู่ อย่าง อยาก เรื่องคำที่มีอักษรนำสนุกกันไหมครับน้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 80 นะคะ ฝึกอ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้น อักษรหอนำ มาฝึกอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ หนา หนู หนี หนอ ไหน หมา หมู หมี หมอ ไหม ใบหน้า ผ้าใหม่ ให้หยุด ชุดใหญ่ ไข่หวาน วานหยิบ ริบหมด จดหมาย หลายคน ฝนหลวง ทวงหนี้ หมีดำ สำหรับ จับหนอน หมอนอิง หญิงชาย พอจะอ่านได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูทบทวนอีกรอบนะคะ อักษรหอนำ หนา หนู หนี หนอ ไหน หมา หมู หมี หมอ ไหม ใบหน้า ผ้าใหม่ ให้หยุด ชุดใหญ่ ไข่หวาน วานหยิบ ริบหมด จดหมาย หลายคน ฝนหลวง ทวงหนี้ หมีดำ สำหรับ จับหนอน หมอนอิง หญิงชาย เดี๋ยวเรามาดูการบ้านวันนี้กันนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่าน อักษรหอนำในหน้าที่ 80 พร้อมถ่ายรูปส่งคุณครูขณะอ่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ